ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ เราทำอะไรกันอยู่
เซนโตซาค่ะ
ไปไหนนะ
รอรถบัสเซนโตซา
รอรถบัสไปเซนโตซา
เอีย
เราจะไปแวะที่ Vivo City ก่อน เป็นห้างที่ที่เอ่อ popular มาก
อ่า
เออของสิงคโปร์
อ๋อก็คือแวะห้างก่อนคือมันอยู่ที่เดียวกันปะ
ใช่ แต่ว่ามันต้องข้ามฝั่งไปเซนโตซาประมาณนั้น รอรถบัสนะครับกำลังพาน้องปลาเอื้อยนะครับ มา Vivo City นะครับ
วีโว
Vivo
โอเค
นี่ อันนี้เป็น Harbor Front และตอนนี้เราเดินทางมาถึง
โอเค
Vivo City แล้วนะครับ อยู่หน้าห้างเลย นี่ เห็นหมดไหม สวยมาก พุงออก ข้างหน้าห้างมีน้ำพุเหมือนพารากอนเลยนะ ปลาเอื้อย เล่นน้ำสักหนึ่งสิ วิ่งเข้าไปเลย
กระเด็นมาถึงนี่อ่ะ
ฮะ
เปียกมาถึงตรงนี้
เออ เดี๋ยวกล้องเปียก จะบอกว่า popular มากจริงๆ เพราะว่าคนเยอะมาก
อ่า
คนละ feel กับมารีนาเบย์แซนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มารีน่าไม่มีคนเลย
มารีนาเบย์นั้นจะดูแบบว่าไฮโซ high class นิดนึง จะมีsuper brand เยอะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบห้างทั่วไปอ่ะ มี เอช แอนด์ เอ็ม มี
มันถูกกว่าบ้านเราปะวะ
เอช แอนด์ เอ็ม เหรอ
เออ
ก็น่าไม่ชัวร์มันแล้วแต่รุ่นละมั้ง ถ้ามันเซลล์มากๆก็คงถูก เป็นกึ่งกลางของห้างนะครับ ก็ปกติทั่วไปนะ ห้างน่าจะมีมานานแล้วล่ะ ใช่ไหม
น่าจะใช่ไม่รู้มาครั้งแรก
เคยมาครั้งหนึ่งสมัยเมื่อห้าหกปีที่แล้ว
อ่าแสดงว่ามารีนาเบย์นี้เพิ่งมีอ่ะ
มารีนาเบย์มีมาไม่กี่ปี
อ๋อ
แล้วเราก็มาถึงที่ช้อปปิ้งที่เหมาะกับปลาเอื้อยแล้วนะครับ
ไดโซะสินะ
ไดโซ Japan ทุกอย่างหกสิบบาทของเมืองไทย แต่ที่นี่แค่สองเหรียญนะ สองเหรียญนี่คือห้าสิบ เข้าไปดูไหม ต้องหนึ่ง มันก็คือไดโซใช่ไหมแต่แค่ของเยอะกว่า
ใช่มันก็ของ ใช่
ประมาณกี่เท่า
เฮ้ยมันใหญ่พอๆกับอันนี้นะไดโซอเวนิวอ่ะเกษตรนวมินทร์อ่ะ
อ้าวเหรอ พอๆกัน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น แอล สาม นะครับ เพื่อที่จะมาต่อ Sentosa Express นะครับ แอล สาม ก็คือชั้น สาม ของห้าง Vivo นะครับ แล้วเอ่อจะอยู่เขาบอกว่าจะอยู่ตรงโซน Food Republic นะครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นจะเป็นเซนโตซานู่นเห็นไหม ที่มี
ไหน
ที่มีบนฟ้าที่เป็นกระเช้าลอยไปลอยมาเนี่ยเขาลอยข้ามไปเซนโตซา
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ คือเราต้องขึ้นนั้นลอยไปเหรอ
ไม่
อ้าว
เราขึ้นบาไดและนี่ก็คือเซนโตซาเอ็กซ์เพรสเดินไปเลยคุณน้อง เรากำลังจะข้ามไปสรุปว่าเราใช้บัตรนี้บัตรเดียว
ใช้บัตรอันนี้บัตรเดียว
เที่ยวทั่วโลกไม่ใช่ นี่ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเอ่อเซนโตซาเอ็กซ์เพรสนะครับ เรากำลังจะ ข้ามข้ามข้ามไปยังเกาะเซนโตซานู่นเซนโตซาอยู่นู้น จะเห็นไหม
ก็เห็นแต่แบบเห็นเงาเราด้วย
เห็นลางๆ
เออ
นู่นเห็นไหมเกาะเซนโตซา
เออ
สวย เป็นที่ที่เราจะไป มีความสุขกันที่นั่น ไงปลาเอื้อย
เขาปิดแล้วอ่ะ
มาที่ Beach Station ตอนกี่โมง
สี่ทุ่ม
ควรมาไหม มาเที่ยวทะเลตอนสี่ทุ่ม
ไม่รู้นะว่ามันปิดเที่ยงคืนนึกออกปะ
แต่ตรงนู้นก็สวยอยู่นะ ถ่ายรูปปะ
แล้วก็ลงไม่ได้ไง
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเอ่อไฟสามสิบเก้าล้านบาทนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้เรามาดูเมอร์ไลออนที่ตัวใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ ที่เซนโตซา แต่ไม่มีน้ำพ่นออกปากนะ นี่ไงไฟสามสิบเก้าล้านบาท เขามาจัดต่อที่เซนโตซาสิงคโปร์นะครับเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ นี่ว่าใช่ นี่ก็เป็นข้างในของเซนโตซายามค่ำคืนนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้เคยมาแต่กลางวัน
สวยมาก
เป็นไงรู้สึกอยากไปตกแต่งแบบนี้ที่บ้านบ้างไหม ไม่
เกลียด
น้องปลาอยากกินสตาร์บัคอ่ะ
ไปดูราคาก่อนถ้าแบบ แก้วเป็นพันก็ไม่
คือมันไม่เข้าคอนเซปต์ของทริปนี้อะน้องปลา นึกออกปะ
ดูก่อนว่าเท่าไหร่
ดูแยงเข้าไป ใช้สายตาแยงเข้าไป ก็ไม่แพงนะ
ยี่สิบเหรียญ
อะไรคือยี่สิบเหรียญ
ไม่รู้
ตกลงไม่ซื้อเหรอ
ไม่ซื้อเจ็ดเหรียญ
<laughs>
ลาก่อย
ลาก่อยเจ็ดเหรียญประมาณเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงสองร้อยหรือเปล่า
สอง สองเหรียญห้าสิบ หนึ่งร้อย สองสี่ สี่เหรียญ สี่เหรียญหนึ่งร้อย
เออ สองร้อย
สองร้อย
แต่จะไปคานะ
เงา อ๋อคามีวีใช่ปะ
กดแล้ว
โอเค ไป
สรุปคือปลาเอื้อยไม่ซื้อนะครับ Starbucks เราก็เลยต้อง
ต้องเล่าปะ
ฮะ
ต้องเล่าใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยต้องไป กินกาแฟไมโลโอวัลติน น้ำอัดลม น้ำเปล่าฟรีในคาสิโนนะครับ
<laughs>
ถ้าใครที่มาเที่ยวเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้เข้าไปเลย แต่ต้องเอาพาสปอร์ตมานะ ค่าเข้าฟรีไม่เสียตังค์ข้างในจะมีน้ำอัดลมมีอะไรให้กินแบบเยอะแยะมากมาย
อ่า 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 ยังกับเซเว่นอ่ะ
อย่างกับเซเว่นอ่ะ
เออ
แค่ไม่มีข้าวให้กินอ่ะ ต้องซื้อข้าวกินเอง
<laughs>
มีวงดนตรีให้ฟังด้วยนะ เราก็เดินทางมาถึง Universal เราจะถ่ายแค่ข้างหน้าใช่ไหมปลาเอื้อย
ใช่ค่ะ เราไม่เข้าไป
ทำไม
ก็เขาจะได้รู้ว่ามาแล้วเออ
อ๋อ
ข้างในก็ช่าง
และแล้วเราก็มาถึงคา ข้างหน้าคาสิโน แต่ว่านี่นี่มานี่ก่อน ตรงนี้มีของกินเยอะแยะเลยนะ คนเยอะแยะเลย
โอ้ไปปะไปถ่ายรูปกับไซอยู่
จะเดินก่อนไหมไป ซื้ออะไรคุณแม่
อ้าว นึกว่าถ่ายรูป อยากกินเค้กแต่เค้กแบบหกเหลี่ยม
หกเหรียญก็ไม่แพงนะร้อยยี่สิบห้าบาท ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
ชิ้นใหญ่อะไร ชิ้นเล็กอันเดียว
ก็ไม่แพงนะ
ถ้าชิ้นใหญ่อ่ะสามสิบห้าจุดแปดเหรียญ
บ้านเราก็ประมาณเจ็ดแปดสิบหรือเปล่า ถ้าเป็นชีสเค้กนะ
กินปะล่ะพอดี
เพราะนี่มันเป็นชีสเค้กปลาเอื้อยกำลังจะเข้าไปกินน้ำฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ลงทุนแล้วนะ
ลาก่อย ลาก่อย
ลาก่อยห้าสิบเหรียญก็พอแล้ว
ฟันดี คราวแล้วเราไปเล่นที่มารีนาเบย์ปลาเอื้อยเสียไปห้าสิบเหรียญ
โดยที่ไม่ได้คืนเลยแบบ โคตรแบบหืม
ไม่เล่นแล้วใช่ไหมครั้งนี้ไปกินน้ำอย่างเดียว
ไม่เล่นแล้วกินน้ำเฉยๆลาก่อย
ลาก่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือตอนนี้ ตอนนี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะต้องวิ่ง
อุ้ยมึงไก่
วิ่งเพื่อไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที
பயணிகள் கவனிக்கவும். ஹார்பர்ஃப்ரண்ட்டுக்கு செல்லும் கடைசி ரயில் வண்டி தடம் ஏழில் இன்னும் சிறிது நேரத்தில் வந்தடையும்.
คือ เอ็ม อาร์ ที รอบสุดท้ายแล้ว มาแล้วแล้ว
Your attention, please. The last train to Punggol will arrive at platform B shortly.
มึง เราไปไหน
เออ นี่แหละ
ปาเซริส เฮ้ย ติดพอดี
นั่งเลย
นั่งเลยคุณลูก
อุ้ยทันพอดีอ่ะ